แล้วก็เกณฑ์พวกรามันสร้างเมืองจิตกอง เข้ากองทัพมาแล้วก็ยกลงมาสมทบกับทัพหลวงณที่เมืองมอตมะ ครั้นนายทัพในกองทั้งปวง ยกออกมาถึงเมืองมอตมะ พวกรามันทั้งปวงก็ชวนกัน มาเข้ากับกองทัพไทยเป็นอันมาก แม่ทัพใหญ่ก็จึงยกออกไปตีเมืองหงสาวดี เมืองเสลี่ยง เมืองร่างกุ้งได้โดยง่าย จึงพม่าเป็นเจ้าเมืองทั้งปวงเมื่อเห็นรามันเป็นใจเข้าโดยไทยแล้ว ก็พากันหนีกลับขึ้นไปยังเมืองอังวะ เจ้าพญาโกษาเสนาบดีก็จึงจัดไพร่พล รามัน เป็นกองทัพเรือทัพบก ขึ้นจากเมืองร่างกุ้ง ให้รีบยกขึ้นไปตีหัวเมืองรามันเมืองพม่าทั้งปวงให้แตกสิ้น จนถึงเมืองประกันคือเมืองผู้กาม อันเป็นเมืองหลวงเก่า จึงให้ตั้งค่ายประชิดกับเมืองผู้กาม และเมืองผู้กามนั้นพระเจ้าอังวะก็มีรับสั่งให้พระราชบุตรชื่อว่า มังจาเล ผู้เป็นเจ้าเมืองจาเล ให้ทิ้งเมืองจาเลซะ ถอยขึ้นไปตั้งรับอยู่ที่เมืองผู้กาม ด้วยเมืองนั้นกำแพงมั่นคงนัก เจ้าเมืองมังจาเลก็มารักษาอยู่ที่ เมืองผู้กาม เปิดประตูเมืองขึ้นไป รักษาหน้าที่เชิงเทินไว้อย่างมั่นคง กองทัพไทยจะหักเข้าไปก็มิได้ ขณะนั้นในแว่นแคว้นเมืองอังวะข้าวแพงนัก เกิดอันตรายเจ็บไข้ตายก็มาก พวกกองทัพก็ขัดเสบียงลง ก็ชวนกันล่าทัพถอยกลับ ครั้งนั้นพวกรามันทั้งหลาย ครั้นเห็นว่าพวกไทยไม่ได้เมืองอังวะ ก็ชวนอพยพครอบครัวตามกองทัพไทยเข้าไป ด้วยกลัวพม่าจะฆ่าเสียในภายหลัง ครั้นกองทัพไทยยกกลับไปแล้วพระเจ้าอังวะจึงให้ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งหลายคนยกทัพลงมาณ รามันประเทศ ให้เที่ยวเกลี้ยกล่อมรามันทั้งปวง ซึ่งอยู่ตามภูมิลำเนาเมื่อก่อน แล้วก็ห้ามติดขาดไม่ให้ขุนนางพม่ามาข่มเหงพวกมอญทั้งปวง ดังนั้น รามันทั้งปวงก็ค่อยมีความสุขไม่กำเริบวุ่นวายเหมือนครั้งก่อน และขุนนางพม่าทั้งปวงก็ จัดพลพม่าแบ่งปันกันไปแยกย้ายกันไปรักษาหัวเมืองรามันทั้งปวงไว้ หัวเมืองรามันทั้งปวงก็กลับไปขึ้นกับพระเจ้าอังวะเหมือนแต่ก่อน แล้วก็ยกฉัตรยอดพระเจดีย์ร่างกุ้ง ได้ อังคาส แล้วก็เลี้ยงพระสงฆ์สามเมือง คือ เมืองเสี่ยงเมืองพระโคเมืองล่างกุ้ง ได้บูชาพระเจดีย์ด้วยเครื่องสักการบูชาเป็นอันมาก พระเจ้ามังรายกยอซอง ปรารถนาที่จะลงมาเยี่ยมเยียนหัวเมืองรามันทั้งปวง จึงเสด็จลงมาณเมืองร่างกุ้ง แล้วก็สั่งให้ราชบุรุษทั้งปวงไปเที่ยวสอดแนมสืบถาม จากปากราษฎรทั้งปวงว่าในเมืองมอญจนถึงเมืองทวาย เจ้าเมืองและขุนนางผู้ใดทำข่มเหงย่ำยีราษฎรให้ได้รับความเดือดร้อนบ้าง ถ้าได้ทรงฟัง ว่าเจ้าเมืองและขุนนางผู้ใดสงเคราะห์ราษฎรโดยสุจริต และราษฎรสรรเสริญผู้นั้นบ้าง ก็รับสั่งให้มาหา แล้วก็พระราชทานรางวัลและยศศักดิ์เพิ่มเติมเข้าไป ถ้าเจ้าเมือง ถ้าขุนนางผู้ใดทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนก็จะลงโทษตามโทษานุโทษ ทำผิดมากนักก็ให้ประหารชีวิตซะเลยทีเดียว ครั้งนั้นรามันทั้งปวง ก็ชวนกันยกมือไหว้สรรเสริญพระเดชพระคุณเจ้าอังวะเป็นอันมาก พระเจ้าอังวะจึงยกฉัตรยอดพระเจดีย์ร่างกุ้ง ซึ่งหักลงมาในครั้งก่อนให้เป็นปกติดังเก่า แล้วก็จึงเสด็จกลับขึ้นไป ณที่ เมือง อังวะ ตั้งนั้นเป็นต้นมา เมืองรามันทั้งปวง ก็ราบคาบอยู่เป็นอันดี แต่เมืองมริด เมืองตะนาว สองเมืองนี้ พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาให้ขุนนางมารักษาอยู่ และเมืองลาวพุงดำ ก็คือเมืองเชียงใหม่ เมืองลำพูนเมืองนคร พระเจ้ากรุงไทย ก็ให้ขุนนางไทยไปกำกับอยู่ พระเจ้าอังวะ ก็มิได้ให้กองทัพ ไปตี เมือง ปากใต้ฝ่ายเหนือทั้งสี่ตำบล ก็กลัวจะเกิดวิวาททำสงครามกันไปในภายหน้า ราษฎรทั้งปวงจะได้รับความเดือดร้อน ไทยกับพม่าก็จึงงดทำสงครามกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่ง ยอดพระเจดีย์ล่างกุ้งตกลงมาหลายชั้น อินทจักรหักเป็น5 ศอก 2 กระเบียด ตกลงไปข้างทิศตะวันตก องค์พระเจดีย์ชำรุดไปมาก พระเจ้ามังรายกยอซอง ตรัสสั่ง ให้จัดฝังอินทจักร และให้ยกยอดพระเจดีย์ร่างกุ้งอีกครั้งหนึ่ง มีการมหรสพสมโภชต่างๆ เมื่อพระเจ้ามังรายกยอซอง แรกได้ราชสมบัตินั้น พระชนมายุได้เพียง34 ปี และอยู่ในราชสมบัติ34 ปีเหมือนกัน พระเจ้ามังรายกยอซอง พระชนมายุรวมกันทั้งหมดก็73 ปีสิ้นพระชน จึง อินแซะแมง ราชบุตร ได้ราชาภิเษก ชาวเมืองทั้งหลายเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ เรียกชื่อว่าเนมะโยแมง หรือพระมหา ธรรมราชาธิบดี แปลว่าเจ้าอาทิตย์ มาอยู่ในราชสมบัติได้เพียง27 ปี เนมะโยแมงก็สิ้นพระชน พระราชบุตรของพระเจ้าเนมะโยแมง ชื่อว่า มังลาวบิน ได้เสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองอังวะต่อมา พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา พระองค์หนึ่ง มีพระนามว่าพระเจ้าธรรมิกราช คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ปรารถนาจะเป็นพระราชไมตรี กับพระเจ้าอังวะ ก็จึงแต่งให้ราชทูตนำเครื่องราชบรรณาการขึ้นไป ยังเมืองอังวะ เสนาบดีก็นำขึ้นไปเฝ้า ราชทูตไทย ก็ถวาย พระราชสาร เครื่องราชบรรณาการ พระเจ้าอังวะได้ทรงฟัง พระราชสาร ก็มาสืบ ทางพระราชไมตรีนั้น ก็ยินดีในพระทัยนัก จึงตัดปราศัย ด้วยราชทูต ตามธรรมเนียม แล้วก็แต่งพระราชสาร เครื่องบรรณาการ ตอบลงไปในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กรุงศรีอยุธยากับกรุงอังวะ ก็เป็นทางพระราชไมตรีกัน เมื่อพระเจ้าอังวะครองราชย์ได้7 ปี เกิดเหตุใหญ่ในรามันประเทศ เทพยดาสำแดง นิมิต ให้ประจักษ์ เพลาเช้า เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนอยู่นาน ฉัตรยอดพระเจดีย์ มุตาวณเมืองหงสาวดี ก็หักตกลงมาอีก มายุวุ่นขุนนางพม่า คือ มองซวยตองกยอ ได้มาครองเมืองหงสาวดี พวกรามันทั้งหลายเรียกว่ามังสาอ่อง มังสาอ่องนี่มันเป็นเจ้าเมืองอยู่ได้3 ปี มังสาอ่องคิดจะกบฏต่อพระเจ้าอังวะ จะตั้งตัวเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเมืองหงสาวดี จึงติดต่อกับขุนนางพม่า ขุนนาง มอญ อีกหลายคน ก่อเหตุ ทำการมงคล เจาะหู ราชบุตร ให้ประชุม พวกกรรมการพร้อมกัน และให้มีงานสมโภชต่างๆ7 วัน และให้คนทั้งปวง ถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และพวกขุนนางรามันก็กล่าวขัดแย้งกัน4 คน สมุบัญชี1นายก1พระประหลัด1นายบ้าน1มังสาอ่องจึงให้ฆ่าคนทั้ง4นั้นซะ แล้วจึงให้ขุนนางรามันคนหนึ่ง ซึ่ง ยอกระแซงโม เป็นนายกกองข้าง พระเจ้าอังวะก็ตั้งไว้ช่วยราชการในเมืองหงสาวดี กับรองปลัด ยกกระบัตร3 คนด้วยกัน ท่านเห็นมังสาอ่องทำวุ่นวายงั้นก็ปรึกษากัน มีหนังสือลักลอบให้คนสนิท รีบขึ้นไปยังเมืองอังวะ กราบทูลเหตุให้พระเจ้าอังวะทราบ เมื่อพระเจ้าอังวะได้ทรงทราบจึงตรัสสั่งให้มังมหาราชา แต่รามันเรียกว่ามังรายกยอซอง อันเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้ใหญ่ กับพระอนุชาต่างมารดา ชื่อมังรายองค์เนิน พวกรามันเรียกว่า มองซวย เยนะระธา ให้เกณฑ์ไพร่พล10,000ยกกองทัพมาจับมังสาอ่อง มังสาอ่องหนีไปอาศัยอยู่ที่เมืองทะละ เจ้าเมืองทะละก็จับมังสาอ่องได้ แล้วก็ส่งให้มังมหาราชา มังมหาราชาก็เอาตัวมังสาอ่องไปฆ่าซะที่เมืองหงสาวดี มังมหาราชาจึงตั้งให้ มองซวย เยนรธา หรือ มินเย องนายะ ครองเมืองหงสาวดีต่อไป มังมหาราชา กลับขึ้นไปยังเมืองอังวะดังเก่า ครั้นอยู่มา มองชายเยนรัตนา เป็นคนโลภมาก เบียดเบียนเอาทรัพย์พัสดุเงินทองของราษฎร ผิดธรรมเนียม ของบ้านเมือง แล้วก็ มองซวยเยนะระธาก็เที่ยวข่มเหงราษฎร ฉุดลากบุตรสาวหลานสาวชาวเมืองมาเป็นภรรยา ราษฎรได้รับความเดือดร้อนหนัก ยังมีชายผู้หนึ่ง รักชาติ เชมกวย เวฉาน เป็นชาวกะเหรี่ยง บวชมาเป็นพระภิกษุมาช้านาน อยู่ในอารามแห่งหนึ่งข้างทิศอุดร แห่งเมืองหงสาวดี ใกล้กับบ้านนอเวิง บ้านนั้นก็มีพวกเงี้ยวอยู่ประมาณ300เศษ และพระกวยที่บวชอยู่ก็เป็นพระภิกษุ ได้เรียนไตรเพท คัมภีร์พยากรณ์ทั้งปวง จนเป็นนักปราชญ์ พิจารณาดูก็รู้ตัวว่าจะมีโชคชัยได้ครองราชสมบัติ ในเมืองหงสาวดี เป็นราชธานีใหญ่ ก็สึกออกจากพระภิกษุ เจ้าเมืองหงสาวดีเก่าก็ตั้งให้เป็นพระชายาพญา ชื่อว่าสมิง ทอกวย แล้ว พวกชาติเซนกวยนั้นก็ พูดภาษา ไม่เหมือนกับภาษารามัน แต่เป็นชาวป่าอยู่นอกเมืองหงสาวดี สมิงทอกวยนั้นเป็นคนมีวิชามีเวทมนต์มาก เป็นเสน่ห์แก่คนทั้งปวง พวกรามันชาวเมืองนี่รักใคร่ สมิงทอกวยนั้น คุมพวก แซมกวยอยู่ประมาณ 3,000 เศษ อยู่ในประเทศ ซึ่งเนระ อุปสะ ระกะเพียง คันเห็น มองกวยเยนะ ยรธาข่มเหงราษฎร ก็ยังชวนน้องชายสองคน ยกพวกเซกวยทั้งปวงมาตั้งค่ายอยู่ ที่ ตำบล เกานัก ที่นอกเมืองหงสาวดี ส่วน ทอละแชงนู รู้เหตุนี้ก็มีหนังสือลับไปนัดหมายให้กับ สมิงทอกวย กำจัดมองสวย เยนรธาซะ ครั้นเมื่อ มองสวยเยนรธารู้ว่าสมิงทอกวยคิดกบฏ จะมาตั้งค่ายอยู่ดังนั้นก็จึงสั่ง ให้ ทอละแซงมู จัดกองทัพยกเอาไว้จับสมิงทอกวย กระแซงมู ก็จัดกองทัพพร้อมด้วยเครื่องสัตตาเสร็จ ยกกลับเข้าไปจับตัวมองสวยเยนรธาฆ่าซะ ครั้นสมิงทอกวยรู้เหตุอย่างนั้นก็ยกพวกเข้ามาในเมือง ทอละแซง กลัวสมิงทอกวย ด้วยสมิงทอกวยมีพวก เป็นพัน ก็จึง ยอมให้สมิงทอกวยเป็นเจ้าเมืองหงสาวดี แล้วก็ยกบุตรสาวของตน ซึ่งมีชื่อว่า ยายเสม หรือว่านาง พังภู ให้เป็นภรรยาของสมิงทอกวย ครั้นภายหลังรามันทั้งปวง ก็ยินยอมพร้อมใจกันตั้งสมิงทอกวยเป็นพระเจ้าแผ่นดินครองราชสมบัติในเมืองหงสาวดี มีพระนามว่า พระยา พระพิโรธราชา บางทีพวกรามันก็เรียกว่า พระเจ้า ทอพุทธเกสี หรือ สมิงทอพุทธิเกสี หรือ พระเจ้าช้างลาย พระเจ้าทอพุทธเกสี ก็ตั้ง ทอละแซง ผู้เป็นพ่อตา เป็นพญาสัสดี แม่กองเลข และให้ควบคุมบรรดา พลพรรคทั้งปวงอยู่ในเมืองหงสาวดี ครั้นภายหลังก็ตั้งเป็น ตะลอมมหาเสนาบดี คำไทยก็แปลว่าเจ้ามหาเสนาบดีเป็นผู้สำเร็จราชการสิทธิ์ขาดเป็นใหญ่ ในรามันประเทศทั้งปวง แล้วก็ตั้งรามันอีกคนหนึ่ง ชื่อว่า ทอจุ เป็นพญานันทสุริยะ และตั้งอนุชาทั้งสองเป็นพญา ชื่อว่า ท้าวทองสุขหนึ่ง แล้วก็ท้าวทองอยู่อีกหนึ่ง แล้วตั้งสหายคนหนึ่ง ให้เป็นพญา ชื่อว่า ท้าวทุกข์ เจ้าพญา ขณะเมื่อสมิงทอกวยเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้น มีภายหลังพระเจ้าอังวะได้ทราบ ว่าทรแซง กับสมิงทอกวยคิดอ่านกันฆ่า มองซวยเรนรธาอันเป็นอนุชาซะ พระเจ้าอังวะก็ปรึกษากับคุณนางทั้งปวงว่าจะยกทัพไปจับไอ้สมิงทอกวยนี่ กับทรแซงมูมาฆ่าซะ ก็ ขณะนั้นพวกโหรก็ทำฎีกาถวายว่าอีก12 ปีนี้ คราวชะตาที่เมืองอังวาตก พวกรามันทั้งหลาย ก็จะเป็นคราว ชะตาขึ้น ถ้ายกกองทัพลงไปทำสงครามพวกรามันก็เห็นจะไม่มีชัยหรอก ขอรับพระราชทานให้จัดการสงครามเมืองหงสาวดีไว้ก่อน พระเจ้าอังวะได้ทรงฟังจึงสั่งให้ มังมหาราชายกกองทัพลงไปอยู่ณ เมืองแปร ซึ่ง ภาษาพม่า แต่รามันเรียกว่าเมืองปรอน อันเป็นพรมแดนรามันกับพม่าต่อกัน